สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในเช้าของมื้อวันที่ 10 นะคะ เดือนตุลาคมค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 ค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางจากเซียนดำดินนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางข้ามโขงค่ะพี่น้องคะแนวทางของเซียนดำดินนะคะ มื้อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยเขาวิ่ง 6 นะคะ จับคู่เขา 4664 นะคะพี่น้องเด้อ 4664 ค่ะมื้อนี้เซียนดำดินมีแนวทางมาฝากแล้วสำหรับแนวทางข้ามโขงพี่น้องแนวทางของเซียนดำดินในคลิปนี้ค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะเซียนดำดินค่ะ
สวัสดีครับแอด
ค่ะ
ลาวพัฒนาติ
ลาวพัฒนาเครื่องบินขึ้นพอดีเอาจรวดขึ้นพอดีบ่เลยบ่ได้ยินเสียงปานใด
เอ้าท่านพุ่นมีเครื่องบินอยู่บ่
ว้าย
<laughs> นึกว่าบ่มีเครื่องบิน
<laughs> มีค่ะ
<laughs> เอาเลยเนาะ
ได้ค่ะ
วิ่ง8กับ1
วิ่ง8กับ1ค่ะ
จับกู08
08ค่ะ
58
58ค่ะ
68
68ค่ะ
18
18ค่ะ
15
15ค่ะ
16
16ค่ะ
3ตัว158
158ค่ะ
568
568ค่ะ
ตามนี้แหละครับ
สี่ตัวมีวะ
บ่เอาบ่ต้องเอาดอก
บ่ต้องเอาติคะเอาสามตัวพอเนาะ
แม่น3ตัวก็ให้มันถือเถาะอย่าเอาที่เถาะ ให้ซ้อมเอาผู้เดียวซะ
<laughs> โอ้ค่ะได้เลยได้เลย
เย้
โอเคค่ะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ สรุปแนวทางทางคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากเซียนดำดินเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางข้ามโขงค่ะพี่น้องคะเซียนดำดินวิ่ง8กับ1ค่ะพี่น้องคะวิ่ง8กับ1ค่ะพี่น้องแนวทางของเซียนดำดินมี08 58 68 18 15 16 158 568พี่น้องคะมื้อนี้แอดเริ่มถามตัววงกลมกับเซียนดำดินเนาะค่ะพี่น้องเนาะคลิปนี้แอดโทรหาเซียนดำดินตามื้อเช้ามื้อวานนี่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อวานตอนเช้านะคะของก็สิได้ลงให้เซียนดำดินนะขอโทษขออภัยเซียนดำดินหลายๆเด้อค่ะเด้อที่ลงให้เบิ่งซาไปจักหน่อยนึงนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางของเซียนดำดินค่ะงวดที่ผ่านมานะคะ งวดที่ผ่านมาเขาวิ่ง6นะคะจับคู่เขามาเป็น4664โตตรงๆเลยค่ะพี่น้องคะ46นะคะพี่น้องเอามื้อนี้แคปหน้าจอเอาไว้พร้อมค่ะสำหรับแนวทางข้ามโขงแนวทางจากเซียนดำดินเด้อค่ะพี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากเซียนดำดินสุดนี้เล่าให้ไว้ตั้งแต่มื้อวานพี่น้องประมาณเวลา 7:46 นาทีพี่น้องแอดฮองก็สิได้ลงให้เซียนดำดินเด้อขอโทษขออภัยเซียนดำดินหลายๆอย่าเพิ่งน้อยใจเด้อค่ะเด้อแอดก็สิลงให้อยู่พี่น้องคะ มื้อนี้แอดก็ลืมถามเราว่าเราเน้นตัวใดซั่นดิพี่น้องทุกเที่ยเราสิเน้นให้2คู่2หางเน้นตัววิ่งให้พ่อมานะมื้อนี้แอดลืมถามพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ขอโทษขออภัยหลายๆมื้อนี้ก็ได้วีบาบแต่เช้าดิพี่น้องฮ้อน มื้อวานนี่ฝนบ่ตก มื้อนี้ก็ฝนบ่ตกแต่ว่าก็ แดดแฮงแฮงพี่น้องก็หาแต่ว่าก็ดีอยู่มื้อนี้ดีหยังติพี่น้อง เบิ่งดูด้วยซักผ้าบ่ได้ซักเครื่องซักมือเอาพี่น้องเครื่องซักผ้าบ่มีดิพี่น้องซักมือเอาเนาะมันแดดดีจังซี่ล่ะบ่าย 3ก็สิได้เก็บผ้าแล้วพี่น้องเพราะว่ามันแห้ง อู้ถ้าฝนตกนี่พี่น้องสุดขาวเสียขาวนี่แอดบ่กล้าซักได้ดิพี่น้องอย่ามันขึ้นล่าเนาะแต่ว่ามื้อนี้ดีผู้ใดตาก ซักผ้าก็แห้งเร็วตากปลาเฮ็ดเนื้อแห้งเนื้อหยังแห้งเร็วพี่น้องดีอยู่แต่ว่า มันดีอย่างนึงเนาะเสียอย่างนึงคือมันร้อน แดดก็แดดแห้งอีหลีดีพี่น้องถ้าฝนบ่ตกนี่แดดเปรี้ยงเลยนะคะพี่น้องเด้อแดดแบบเผาไหม้เลยพี่น้องผู้ใดไปยืนอยู่ข้างนอกนี่ดำปิดเลยล่ะพี่น้องเอ้ยร้อนพร้อมนะเอาพี่น้องมื้อนี้เซียนดำดินมีแนวทางประมาณนี้นะคะนำไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะเซียนดำดินเราเฮ็ดเองซื้อเองเด้อค่ะพี่น้องเด้อเราเฮ็ดเองซื้อเองเราว่า แต่ละอาทิตย์เนี่ยอาทิตย์นึงมี3มื้อแล้วก็พอได้ ค่ากับข้าวกับน้ำค่าฟืนค่าไฟอยู่ดีพี่น้องเพราะว่าเราเฮ็ดเองเราก็ซื้อเองพร้อมมานะค่ะเพราะว่าพี่น้องคะเราเฮ็ดเองเราซื้อเองบ่แม่นว่าเราเฮ็ดออกมาลอยๆให้ FC อย่างเดียว เราลงทุนเองพร้อมนะคะพี่น้องคะเราลงทุนเองนำสินะพี่น้องเราก็เลย เราก็บ่แม่นว่าสิเฮ็ดทรงๆจังซี่นะเพราะว่าเจ้าของก็ซื้อนำสินะพี่น้องคะ พี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อทั้งเบิดทั้งมวลกับเป็นเพียงแนวทางพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะพี่น้องมื้อนี้มีหลายเซียนหลายอาจารย์เลยนะคะมื้อนี้เพราะว่าประกาศผลข้ามโขงมื้อนี้แอดก็สิได้ติดตามให้ นะคะพี่น้องคะตอนนี้ติดตามมาได้แล้วเป็นบางส่วนเด้อค่ะพี่น้องเด้อแอดก็สิทยอยลงให้นะคะพี่น้องคะสิทยอยลงให้พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะพี่น้องคะเอาพี่น้องรับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ทางจังหวัดใดบ้านใดภาคใดภาพชัดบ่เสียงชัดบ่นะคะคอมเมนต์เข้ามาบอกเบิ่งแล้วรวยพร้อมเด้อค่ะพี่น้องคะส่วนเบิ่งแล้วรวยนี่อยู่ทางจังหวัดอุดรนะคะพี่น้องคะอยู่อุดรธานีนะคะพี่น้องคะ แล้วก็สำหรับเซียนนะคะถ้าได้ฟังคลิปนี้เนาะเซียนหรือว่าอาจารย์ท่านใดนะคะได้ฟังได้ชมคลิปนี้อยู่นะคะ อยากมาวางแนวทางให้กับทางรายการโทรเข้ามาได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อตามเบอร์โทรศัพท์ที่แอดให้ไว้นะคะพี่น้องคะ 562 9194 พี่น้อง 080 562 9194 เบอร์ของเบิ่งแล้วรวย ถ้าพี่น้องโทรมาเนาะ เบิ่งแล้วรวยบ่ได้รับสายในทันที เพราะว่าบางเทื่อในขณะนั้นแอดอาจสิสัมภาษณ์แนวทางเพิ่นอยู่ หรือว่าลงคลิปอยู่ประมาณนั้น บ่สามารถรับสายได้ในช่วงเวลานั้นเนาะ แอดก็สิโทรกลับทุกสายเด้อค่ะพี่น้องเด้อ โทรกลับทุกสายนะคะพี่น้องคะ พิจารณาเบิ่งพี่น้อง สำหรับแนวทางมื้อนี้ของเซียนดำดินนะคะพี่น้องคะ ตอนนี้ 4 นาทีเนาะ เซียนดำดินเว้าสัมภาษณ์ให้ 1 นาทีกว่าๆ แอดต้องเว้าไปถึง 6 นาทีพี่น้อง อีกนาทีกว่าเด้อพี่น้องเด้อ อีกนาทีหนึ่ง เอ้ย อีกนาทีกว่าๆ นี่ล่ะพี่น้องคะ อย่าเพิ่งว่าเบิ่งแล้วรวยเว้าดู เว้านั่นเด้อพี่น้อง มันต้องเว้าให้ครบเวลาเขาเจ้านั่นนะพี่น้องคะ ช่วงนี้ก็กระดาษ A4 ก็ใกล้หมดแล้วพี่น้อง กระดาษ A4 ก็ใกล้หมดแล้วนะ เหลืออีกบ่จักแผ่นเนี่ยนะพี่น้องคะ ปากกาก็สิได้ซื้อสิดิพี่น้อง สั่งเอาดิพี่น้อง ถ้าปากกาเนี่ยสั่งเอา โหลหนึ่งมันจั่งสิได้ถูกกว่ากัน บ่รู้มันน่าสิถูกกว่ากัน บ่ถึง 10 20 บาทดอกพี่น้อง เพราะว่าซื้ออยู่ร้านหนังสือเนี่ย ก็ปากกาด้ามละ 20 บาทนะคะ ปากกาเคมี อันนี้ที่แอดซื้อเนี่ย ปากกาเคมีตามมาเนี่ย ด้ามละ 20 บาท พี่น้อง แต่ว่าถ้าสั่งเขาเนี่ย 12 ด้าม มันรวมค่าส่งเนี่ย ตกอยู่ที่กล่องละ 100 กว่าบาท 156 บาทประมาณนั้นเนาะพี่น้อง แอดก็เลยสั่งเป็นกล่องมาจังซี้นะพี่น้องคะ ถ้าซื้อย่อยข้างนอกเนี่ยมันแพงนะคะพี่น้องคะ เอา ครบเวลาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ครบเวลาแล้วบัดนี้นะคะพี่น้องคะ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนค่ะ สำหรับการรับชมรับฟังนะคะ ขอบบุญขอบคุณข้อมูลในคลิปนี้นะคะ จากเซียนดำดินค่ะ สำหรับพ่อพี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกพี่น้องคะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆ แบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะ เอา สำหรับคลิปนี้นะคะ แนวทางจากเซียนดำดินทั้งหมดทั้งมวลมื้อนี้มีเพียงส่ำนี้ค่ะ พี่น้อง แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ